ครับ เคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรครับผม วันนี้ก็พาชม บ้านนะครับอ่ากำลัง ย้ายขึ้นรถนะครับเตรียมตัวส่งลูกค้า ภาคใต้นะครับอ่าอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับหลังนี้อ่าไปติดตั้งภาคใต้ เป็นหลังเล็กนะครับขนาดสามเมตรคูณหกเมตรนะครับ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับส่งฟรีนะครับภาคใต้แล้วก็ส่งฟรี นี่ทีมงานของเรานะครับ กำลังขึ้นแล้วอ่า เตรียมตัวที่จะออกเดินทางนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้านะครับ เคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรอ่าหรือเข้ามาดูงานจริงได้ที่ร้านเจ๊ตุ่มไม้เก่านะครับ มีหลากหลายไซส์ให้เลือกนะครับอ่า เล็กกลางใหญ่ยักษ์มีหมดนะครับนี่ หรือจะเป็นไม้เก่าก็ ครบครันครับ พาชมรอบๆนะครับ นี่กำลังขึ้นบ้านแล้ว หลังนี้เป็นทรงปั้นหยานะครับมา นี่สวยๆเลยครับ ให้ดูการขนส่งนะครับเวลาไปเขาไปกันยังไงนะครับ ติดตั้งยังไงเป็นเครื่องมืออะไรยังไง นี่ นี่ โอเคครับผม สนใจก็เข้ามาดูนะครับที่โครงการนะครับร้านเจ๊ตุ่มไม้เก่านะครับเข้าตลาดคลองแม่ลายมาห้ากิโลร้านอยู่ซ้ายมือครับนี่ เป็นหลังนะครับอ่า สวยๆเลยครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับโอเคครับ